อันดับแรกก็มีหมูนะคะพี่น้องหมูบดหนึ่งกิโลเอียงเฮ็ดหนึ่งกิโลนะคะ เอียงก็จะไปใส่สองฟิตนะคะให้มันเย็นที่สุดค่ะนี่นะคะ เนื้อหมูบดหนึ่งกิโล แล้วก็ เกลือค่ะพี่น้อง เกลือหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะเกลือนะคะเกลือ เกลือ แล้วก็พริกไทย พริกไทยหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะพี่น้องพริกไทย แล้วก็ผงฟูค่ะหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ แป้งข้าวโพดค่ะเอียงใส่แป้งข้าวโพดนะคะไผบ่มี <coughs> เอียงใส่แป้งมันค่ะพี่น้องผู้ใดบ่มีแป้งข้าวโพดก็ใส่แป้งมันก็ได้นะคะอันนี้สี่ช้อนโต๊ะค่ะสี่ช้อนโต๊ะต่อต่อหมูบดหนึ่งกิโลนะคะ แล้วก็น้ำตาล น้ำตาลสองช้อนโต๊ะค่ะพี่น้องนะคะ น้ำตาล แล้วก็รสดีรสดีอยู่ที่หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ซีอิ๊วขาวสองช้อนโต๊ะค่ะพี่น้อง แล้วก็น้ำแข็งสามก้อนค่ะ แล้วก็ขาดไม่ได้นะคะพี่น้องเขาสิเฮ็ดสองแบบแบบบ่ใส่หนังหมูและแบบหนังหมูนะคะใส่แบบหนังหมูอย่างละครึ่งกิโลค่ะอันนี้หนังหมูต้มธรรมดาค่ะพี่น้องต้มนะคะเราก็มาหั่นเป็นชิ้นค่ะ แล้วก็น้ำ น้ำนี่เราต้องใส่สองร้อยซีซีค่ะให้เย็นจัดนะคะเย็นจัดแบบ นะคะเททุกอย่างลงเทส่วนผสมทุกอย่างลงค่ะพี่น้องยกเว้นน้ำแข็งนะคะ กับหนังหมูเฮานะคะ นี่พริกไทยค่ะเทลงไปเลย พริกไทยผงฟู เกลือ รสดี น้ำตาลนะคะ คนทุกอย่างให้เข้ากันค่ะพี่น้องนะคะคนทุกอย่างให้เข้ากัน แล้วก็ น้ำเย็นค่ะสองร้อยซีซีค่ะนะคะเทลงไปค่ะ นะคะ เทลงไปในนี้ ในถ้วยนะคะเทลงไปในถ้วยแล้วคนทุกอย่างให้เข้ากันอีกรอบนึงค่ะ สูตรทำลูกชิ้นนะคะพี่น้องลูกชิ้นหมูลูกชิ้นเนื้อลูกชิ้นไก่นะคะลูกชิ้น เนื้อหมูไก่นะคะ ไส้สูตรเดียวกันค่ะพี่น้องแต่ค่ะเปลี่ยนแค่วัตถุดิบเฮาแค่นั้นนะคะเปลี่ยนหมูเปลี่ยนไก่แค่นั้น คนทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ แล้วก็เท อ่าซีอิ๊วขาวลงไปค่ะสองช้อนโต๊ะ แล้วคนอีกรอบ เอาเนื้อลงไปค่ะ อืม ไป ผู้ใดเฮ็ดขายก็ใส่ถุงมือนะคะพี่น้อง นี่เอียงทำกินเองที่บ้านนะคะ ไม่ได้ทำขาย แต่มันสามารถเอาไปทำขายได้นะคะ เราก็จะใส่น้ำแข็งค่ะ แข็งสามก้อนเทลงไปเลยค่ะ แล้วก็จะใส่ทุกอย่างที่เราผสมไว้ในถ้วยเดียวกันค่ะ คนให้มันเข้ากัน คนให้มันเข้ากันค่ะ แล้วก็เทลงไปนะคะ เทลงไป ความ ความละเอียดขึ้นอยู่กับ ถ้าต้องการละเอียดก็ละเอียดตามนี้เลยค่ะพี่น้อง เอียงสิปั่นอยู่ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ มาดูนะคะ มาดูความละเอียดนะคะ ได้ประมาณเท่านี้ค่ะพี่น้อง เห็นไหมคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปใส่ฟิตไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะพี่น้อง เราจังสิเอามา อ่า พันใส่กระดาษฟอยล์นะคะพี่น้องอันนี้เอียงเอามาจากช่องฟิตนะคะ
ค่ะใส่กระดาษ
มันก็จะเย็นประมาณนี้นะคะ ถ้าผู้ใดเย็นมากกะ ใครจะนวดก็ได้นะคะ เอาออกมาจากช่องฟิตเลยนะคะ เราก็จะมาคนนะคะ จะนวดก็ได้ สิบ นาที จะคนก็ได้ค่ะ มันเย็นมากเขาก็คนนะคะ นี่ค่ะ ยิ่งเย็นยิ่งเด้งค่ะนะคะ หมูยอ ลูกชิ้นเหมือนกัน เราก็จะนวดนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะมาเองจะมาผ้าห่อนะคะ เราจะใช้กระดาษฟอยล์ห่อนะคะ พี่น้อง เรามีใบตองนะคะ เราก็ดัดแปลงเอา ยังก็จะตักใส่ค่ะ กระดาษฟอยล์ สองช้อนโต๊ะ ประมาณนี้ สองถึงสามช้อนโต๊ะ ให้เป็นประมาณนี้นะคะ เราเคลียร์ให้มันประมาณนี้ค่ะ เห็นไหมคะ เราก็จะม้วนเขาจังสีค่ะ กดค่ะ กดขานะคะ เอามือกดเข้าไปจังสี เนี่ย เอามือกดนะคะ มันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะ เราก็ม้วนเขาเลยค่ะ มันจะเป็นอย่างนี้ค่ะ เราก็หมุน หมุนปลายค่ะ หมุนปลายนะคะ กิ่งสักหน่อยนิดนึงค่ะ ก็จะได้แล้วค่ะ เอาหนังหมูลงไปค่ะพี่น้องคนนะคะ คนให้เข้ากันเฮ็ดสองแบบค่ะพี่น้อง แบบใส่หนังหมูนะคะ เราก็สิคนให้มันเข้ากันค่ะ เอียงห่อแบบบ่เป็นหนังหมูก่อนนะคะ เมื่อกี้นี่ อยากกินหนังหมูเราก็ใส่หนังหมูเข้าไปค่ะ นี่ค่ะ คน คนมันกันเข้ากันค่ะ เข้ากันกับหนังหมูเรานะคะ ลง นะคะ เคี่ยมันเท่ากันค่ะนะคะ เคี่ยมันเท่ากันเกลี่ยให้มันเท่ากันแล้วก็หมุนค่ะคือกันนะคะพี่น้อง ว่ากดจังสิเห็นไหมคะ กดเข้ากดให้มันตึงเห็นไหมคะเท่ากับหมุนแล้วทีนี้ นะคะนี่ นี่มัดปากนะคะ เวลาให้แล้วเขากิ่งเนี่ยค่ะจังหน่อยนะคะนี่ ค่ะเอียงกระสิเอามาหนึ่งนะคะพี่น้องการหนึ่งเขาจะไฟจะใส่ไฟแห้งนะคะเอียงใส่อยู่เลขสามเอียงจะต้มน้ำมันเดือดที่สุดตรงเลขเก้าเก้าเลขแปดนะคะแล้วทีนี้ก็สิลดลงมาเหลือเลขสามเวลาหนึ่งอย่าใส่ไฟแห้งนะคะถ้าเราใช้ไฟแรงนะคะพี่น้องมันจะเฮ็ดให้หมูยอเราแตกค่ะนะคะ นี่เราก็หนึ่งประมาณเท่านี้ค่ะหนึ่งสักยี่สิบถึงยี่สิบห้านาทีค่ะนะคะ อืม นี่ค่ะ หมูยอของเรานี่ค่ะพี่น้อง ความเด้งบ่ต้องห่วงค่ะนะคะ นี่ค่ะความเด้ง ตรงนี้ค่ะพี่น้องโอ้ นี่ กำลังสุกห่อนถ้วยๆ มันก็จะมีหนังนี่ค่ะเห็นไหมคะ สิมีหนังนี่ เราใส่หนังหมูเข้าไปอันนี้หมูยอหนังค่ะ นี่